สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการกินยังไงให้ผอมนะคะ ของเราเนี่ยลด หนึ่ง เดือน สี่ กิโล เราก็คือใช้วิธีการ ไอ เอฟ ยี่สิบสามทับหนึ่ง ก็คือกินแค่วันละ หนึ่ง มื้อเท่านั้นเองนะคะ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็กินแบบไหนกินอาหารแบบ plant based ก็คือกินผักเป็นหลักนะคะ กินอย่างแป้ง อ่าเราก็กินจากมันหวานนะคะ ส่วนโปรตีนส่วนใหญ่แล้วเรากินจากถั่ว ห้า สี ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาวนะคะ ถั่วเขียว แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็เพิ่มมาเป็นลูกเกดนะคะ โยเกิร์ต งี้ วันหนึ่งอ่ะเรากินก็คือ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ หรือ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่นะคะ ประมาณนี้ต่อวันต่อมื้อ ก็คือกินแค่มื้อเดียวนะคะ แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไร ทีนี้การออกกำลังกายเราก็แค่แกว่งแขนนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ กวาดบ้านนู่นนี่นั่นนะคะ ที่เหลือทำอะไร ก็ดูซีรีส์ อ่านนิยาย ตัดแต่งคลิปนะคะ ก็เหมือนที่เราทำตอนนี้ก็คือตัดต่อคลิป แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะกินมันหวาน อร่อยดีนะคะ ต้ม ก็ต้มเห็นไหมคะ มีน้ำ น้ำของเขาอ่ะ ก็จะมีสี สีเหลือง สีม่วงนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มาก ผักห้าสีเนาะ และอย่างวันนี้เราก็มี กินน้ำผักไปด้วยนะคะ ก็คือเอาผัก เอ่อ ผักสลัดน้ำอะค่ะ ที่เขาเรียกว่า เควสอะไรนะ อ่า แล้วมีน้ำจิ้มนะคะ อ่ะ ทาลิปสติกด้วย โอ้ อะไรของฉันวะเนี่ย มึนงงไปหมดเลยนะคะ ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่า ไม่ได้ตั้งตัว <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ พอจะถ่ายก็ถ่ายเลย อย่างนี้นะคะ ไม่มีเฟกเลย เรียลมาก เรียลกว่าพี่เปิ้ลนาคอนก็เรานี่แหละนะคะ <laughs> ไม่ได้คิดสคริปต์ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ มาสดๆเลยนะคะ แล้วก็ ผักปั่น เอ่อ เหมือน เหมือน ผัก เขาเรียกผักสลัดน้ำอ่ะ แต่ อีกชื่อหนึ่งไม่รู้อะไร ก็คือขี้เกียจเคี้ยวก็เลยเอามาปั่น แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมานะคะ ก็มากิน อ่า ก็จะได้เป็นผักเขียว แล้วส่วนวิตามินเราก็มี อ่า เนี่ยค่ะ ผักน้ำ น้ำผักเขียวนะคะ รสชาติก็ <laughs> อย่างที่เห็นเลยค่ะ แอเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเราตั้งใจจะลดน้ำหนักจริงๆนะคะ เราต้องมีความมุ่งมั่น แล้วก็จดจ่ออยู่กับการลดน้ำหนัก ถ้าเรารู้สึกหิว อ่า อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตนะคะ ผสมกับ มีลูกเกดนะคะ แล้วก็มีมันหวานนะคะ แล้วก็ยังมี เอ่อ ถั่วเหลืองนะคะ ก็คลุกๆกันไป ส่วนในแกงเมื่อกี้นะคะ ก็มีถั่วด้วยเหมือนกัน ถั่วห้าสีเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ